ก็ตอนนั้นอายุสิบแปด
ใช่ครับ
คันนี้แต่งไปตีเป็นเลขกลมๆเท่าไหร่
แสนสามแสนสี่ครับ
โอ้โห กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใครอ่ะสำหรับวันนี้ทุกคนก็อยากจะบอกว่าเราก็มานอกสถานที่เป็นครั้งแรกนะบอกเลยว่าวันนี้นะไม่ธรรมดาแน่นอนนะเพราะเรามากับ ต้นไม้ นะเราปลูกมานานมาก เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าวันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าเป็นรถที่เราไม่เคยถ่ายภายในช่องของโมโตพาซ่าเลยนะเป็นคือรถอะไรตามมาดูทุกคน โอเคฮะนี่ฮะวันนี้เราก็มาพบกับรถที่ค่อนข้างที่จะแบบแปลกใหม่มากสำหรับในช่องเรานะฮะ จะเชิญเจ้าของรถเลยครับผมนี่นะชื่อพี่โบ๊ทนะครับพี่โบ๊ทพีสตาร์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอกเลยว่าวันนี้นะครับเรามากับรถที่ค่อนข้างที่จะแบบสวยมากๆนะต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เนี่ยตั้งเป็นชื่อช่วงว่าอะไรดีรีวิวรถทั้งบ้านละกันอย่าลืมไปทุกคนใครที่มีรถแบบเฟี้ยวๆนะฮะแต่งขอแบบแต่งแบบสุดจริงๆแล้วก็หายากจริงนะฮะทักมาบอกให้ผมได้นะเดี๋ยวผมจะรีวิวลงช่องให้แต่ขอแบบเฟี้ยวจริงๆนะบางคนทักมาแบบรถเดิมๆอย่างเงี้ยผมก็ไม่สามารถถ่ายได้จริงๆนะทุกคนอันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะก็วันนี้นะครับเรามาพบกับ Forza เป็น หิมะ
Let it go เลยครับ
ตอนนี้เป็น Forza นะครับอันนี้เป็น Forza ตัวสามร้อยคู่แข่งของเขาก็จะเป็นตัว X-Max ปะ
ใช่ครับ
X-Max นะฮะซึ่งอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราถ่าย X-Max ไปบอกเลยว่าคันนั้นก็สวยมากๆนะเราก็เลยแบบพูดแซมๆไปนั่นแหละว่าคลิปนั้นว่าแบบเอ้ยเราก็แบบลองอยากถ่ายเหมือนกันสำหรับ Forza สามร้อยนะครับบอกเลยว่าคลิปนั้นนะหลังจากคลิปนั้นนะรถพังนะครับซ่อมไป หกพัน กว่าบาทนะครับพังคามือผมเลยแต่ผมไม่ได้ไม่ได้เอาคลิปลงนะมันน่าอายมากเลยเดี๋ยวเรามาพูดถึงคันนี้กันดีกว่า Forza คันนี้
Forza ครับ
อ่า Forza คือรุ่นอะไรยังไงไหนลองอธิบายหน่อยครับ
เป็น รุ่น Honda Forza สามร้อย ปี สองพันยี่สิบ ครับปี
ตัวล่าสุดเลย
ไม่ครับตัวล่าสุดจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามร้อยห้าสิบ ครับ
อ๋อ ซีซีจะเพิ่มขึ้น
ใช่ครับครับ
โฉมนี้เขามาตั้งแต่ปีไหนครับ
ปี สองพันสิบแปด ครับ
อ่ามามีสองพันสิบแปดก็คือ minor change มาเป็นตัวนี้
ใช่ครับ
ตัวเก่ามันอาจจะดูแบบโค้งๆมันมนใหญ่ๆเนาะ
ใช่ครับ
อืมตัวนี้ก็แบบความเหลี่ยมสันอะไรก็ก่อนหน้านี้เราขับอะไรมาก่อนดีกว่า
ก่อนหน้านี้ผมก็ขับเวฟร้อยธรรมดามาครับ
เป็นรถธรรมดา
ครับ
พอมาขับเป็นตัวนี้เป็นไงบ้างความ feel ต่างไหม
ก็ถ้าขี่ตอนแรกๆก็ต้องปรับตัวเลยนะครับเพราะคันมันใหญ่มุดในเมืองก็ขี่แรกๆก็จะลำบากนิดนึงนะครับพอสักพักเราก็จะชินนะครับ
ในเมืองลำบากอยู่แล้วรถมันใหญ่แต่แบบเคยออกทริปอะไรอย่างงี้ไหมครับ
เคยครับสบายมากครับนั่งสบายครับ
ชิลเลย นอนได้เลยหลับ
ครับโดดขี่นอนขี่ได้เลยครับ
<laughs> อันนี้อันนี้ชื่อชื่ออะไรครับถามก่อน
ชื่ออิงครับ
อายุ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบคันนี้ได้มานานยังครับผม
ได้มาจะสองปีแล้วครับ
ก็ตอนนั้นอายุสิบแปด
ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่าคันนี้ถ้ามารีวิวไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูมาดูกันดีกว่าคันสีเขียวเนี่ยกี่บาท ไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้นะฮะเราพามาดูคันนี้เนี่ยเพราะอะไรบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชุดหน้ากันเลยดีกว่าอ่ะถามก่อนแล้วกันคันนี้แต่งไปตีเป็นเลขกลมๆเท่าไหร่
ก็ประมาณแสนสามแสนสี่ครับ
แสนสามแสนสี่โอ้โหอ่ะชุดหน้าตรงนี้ทำอะไรมาบ้างพูดก่อนเลยคันนี้คาร์บอนแบบทั้งคันอ่ะอย่าไปจอดแถวบ้านผมแล้วกันมีอะไรบ้าง
ครับ ข้างหน้าก็จะมีชิวครับ
เออเดิมๆมันอะไรมันปรับชิวได้ใช่ไหม
อันนี้ก็ปรับได้ครับ
ปรับได้เหรออันผมอยากเห็นอะ
ชิวเดิมเป็นชิวใสครับ
อ๋อ
อันนี้ชิวสิบสามนิ้วก็ชิวชิวเดิมจะประมาณสิบเจ็ดนิ้วครับ
ก็จะใหญ่
ครับจะยาวมากกว่านี้อีกครับ
ใหญ่มากๆอันนี้ก็คือเล็กลงให้มันดูแบบ
ใช่ครับ
racing มากยิ่งขึ้น
ใช่ให้มันดูซิ่งหน่อย
อ่า ตัวชิลตัวนี้เราได้มาเท่าไหร่
ได้มาเจ็ดร้อยครับ
อ่ะต่อไปที่สะดุดตาตัวนี้ ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ
สับมาสามพันหกครับ
สามหกก็คือเอาเอาของเดิมไปสับ
ใช่ครับของเดิมจะเป็นชิ้นดำเงา
อันนี้อันนี้เข้าใจถูกว่าว่าเขาเอาของเดิมไปสับเพื่อที่จะทำเป็นชิ้นงานแบบนี้ขึ้นมา
ใช่ครับทำเป็นชิ้นใหม่ต่อหล่อเป็นชิ้นใหม่ต่อครับ
อ๋อ ก็ตัวนี้สามพันหก
ใช่ครับ
ของอะไรอ่ะตัวเนี้ย
เป็นร้านครับร้านนี่ครับเฟียสไฮเปอร์คาร์บอนร้านพี่ชายผมเองครับ
เอาเวลาทำ อืมเขามีคาร์บอน แซด เอ็กซ์ หกไหม
ก็ต้องไปลองคุยกับเขานะครับ
อืมก็อยากมีเหมือนกันนะทุกคนร้านชื่ออะไรนะร้านชื่ออะไรนะ
เฟียสไฮเปอร์คาร์บอนครับ
เฟสไฮเบอร์คาร์บอนนะครับตอนนี้ แซด เอ็กซ์ ของอาคาร์บอนผมมันยังน้อยมากเลยครับอ่ะต่อไปไล่ลงมาชิ้นนี้
ชิ้นนี้ก็เป็นวีน่าสับเดิม สองพัน ครับ
ต่อส่วนใหญ่เขาสับเดิมหมดเลยเนาะ
ใช่ครับราคาขาดก็มีแต่จะอีกราคาหนึ่งครับ
ก็จะสูงเลย
ใช่
อ่ะต่อไปตรงนี้จะเป็นคาง
ชิ้นนี้จะเดิมๆมันจะไม่มีคางครับอันนี้ขาด พันแปดร้อย ครับ
พันแปดตัวนี้
ครับ พันแปดร้อยห้าสิบ
เดิมๆมันไม่มีตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ครับเดิมๆไม่มีเลย
อ่ะต่อไปลงมาข้างล่างบางโคลน
ใช่ครับบางคน
บางโคลนก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งนะฮะเป็น
เป็นชิ้นเดียวกันเลยครับ
ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ก็ สองพันห้าร้อย ครับ
สองพันห้าร้อย นะฮะเบรกนะฮะทุกคนโอ้โหมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ตัวนี้อะไรที่จานก่อนดีกว่าอันนี้จานได้มาเท่าไหร่สวย
จานได้มา สามพันห้าร้อย ของคามุอิครับ
ของคามุอิตัวนี้โอ้ยเขาก็นิยมกันนะโคคามุอิ
ใช่ครับ
มันมีหลายอย่างเนาะคามุอิ
ใช่มีหลายอย่างมากเลย
ต่อไปก็จะเป็นเห็นชัดแล้วก็จะเป็นเบรกอ่าปั๊มเบรกนะฮะตัวนี้อันนี้เป็นของแบมโบรุ่นอะไรอ่ะ
เป็นหูชิดสี่พอร์ตข้างซ้ายครับ
สี่ pot
ครับ
นะฮะตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับราคาแรงไหม
ได้มาจากพี่ชาย หกพันห้าร้อย พร้อมขาครับ
หกพันห้าร้อยพร้อมขาเลย
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไล่มาชุดบนกันดีกว่าทุกคนชุดบนบอกเลยว่าสวยมากอันนี้คือแบบเต็มจัดอะอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละอย่างดีกว่าอ่ะตรงครอบเรือนใหม่ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับตัวสีแดงอันนี้ขายเป็นคู่ปะ
ใช่ครับ
อ่ะตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับสีแดง
ผมก็จำราคาไม่ได้ประมาณพันสี่พันห้า
อันนั้นแล้วมีชุดไหนอีกเผื่อผมไม่เห็นอ่ะชุดนี้
ชุดนี้ครับชุดนี้ ได้มา สองพันเจ็ดร้อย ครับ
สองพันเจ็ดร้อย ชุดบนนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นนี่นี่ชุดนี้ชุดตรงนี้อันเล็กๆตรงนี้
เป็นชิ้นเดียวกับข้างบนเลยครับ
เอามาชิ้นเดียวกัน
ครับ
ก็คือมัน cover มาหมดนี่เลย
ใช่
อ่าอ่ะต่อไปก็จะเป็นตรงนี้
อันนี้เป็นครอบแผ่นขายขาดเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยนะฮะตัวนี้อ่ะแล้วก็ตัวสีแดงไล่มาตรงนี้
น่าจะประมาณ พันสี่ร้อย หรือ พันห้าร้อย นี่แหละครับ
กระปุกน้ำมันอันนี้ของอะไรครับผม
เป็นของอะดีลีนครับแต่เป็นก้านแต่งของแบมโบ้ครับ
อะดรีลีนเออแต่ก้านก้านก็เปลี่ยนนี่หว่า feel ดีนะทุกคนนิ่มเลยอ่ะ อ่ะตะกล้องลองจับดูดิ ไง feel ดีนะแล้วก็อันนี้หรือว่าชุดเดียวกัน
อันนี้ ไม่ครับอันนี้แยกอีกเป็น สองพัน ครับ
สองพันชุดนี้สองพัน
ใช่ครับ
คืออันนี้เราเราเคฟล่าส่วนใหญ่นี่เรามาจากร้านเดียวกันปะหรือว่า
ใช่ครับร้านเดียวหมดเลยทั้งคัน
ร้านเดียวกันเลยร้านร้านชื่อร้านว่าอะไรครับ
เฟียสไฮเปอร์คาร์บอนครับ
อ๋อร้านนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋ออยากรู้จักจังเลยครับผม <laughs> ต่อไปไล่ลงมาตรงนี้เยอะมากนี้อันนี้ชุดนี้เลยปะ
เป็นแค่ชิ้นครอบอกครับ
อ๋อแค่นี้เหรอ เขาบอกเท่าไหร่ครับตัวนี้
สับเดิมพันแปดครับ
สับเดิมพันแปดนะครับแล้วก็ตัวนี้เห็นตรงนี้อีกอ๋อมีฝั่งเดียวเหรอ
ใช่ครับมันเปิดได้ฝั่งเดียวครับ
อ๋อเพราะว่าไหนกดไง
กดไปเลยครับ
อ๋อโอ้โห
โหลึกสัตว์ ประมาณถึงข้อศอกนะครับ
ลึกมาก ใช่เหรอ
ใช่ครับ
โหลึกมาก อ่ะต่อไปชุดนี้เท่าไหร่ครับผมตัวนี้
สับเดิมเจ็ดร้อยครับ
สับเดิมเจ็ดร้อยอ่ะไล่ลงมาตรงนี้โอ้โหแม่งเท่มากเลยอะ คือแบบรายละเอียดมันเยอะอะทุกคนอ่ะตรงนี้ขายเป็นชุดปะหรือว่ายังไง
อ่าจะแยกเป็น ชุดฝาถังน้ำมัน สองพันห้าร้อย ครับแต่เป็นผ้าดำนะครับ
อันนี้สองพันห้า
ใช่ครับบวกฝาถังน้ำมันเล็กด้วยครับ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้จะอยู่ สองพัน ผ้าดำจะอยู่ห้าร้อยนะครับ
ห้าร้อยอ่ะแล้วชุดนอกอ่ะ
ชุดนอกกับข้างคู่หนึ่ง เจ็ดพัน ครับ
เจ็ดพัน
ใช่ครับ
คู่หนึ่ง
ใช่สับเดิมครับ
อืม ก็คืออ๋อมันใหญ่มานี่เลยนี่หว่า
ใช่ครับ
นี่เลยทุกคนมาดูนี้คือชุดนี้มันใหญ่มานี่เลย นี่ยาวมานี่ ก็คือคู่หนึ่งเจ็ดพันโอ้โห อ่ะจบไปกับชุดนี้อ่ะไล่ลงมาเบาะตรงนี้ Forza สามร้อยอันนี้ไม่ไม่ใช่เบาะเดิมใช่ไหม
ไม่ใช่เบาะเดิมครับ
ตัวนี้เบาะตัวนี้โดนมาเท่าไหร่ครับผม
สับเดิม สามพันห้าร้อย ครับ
สามพันห้ามีเคฟล่าตรงนี้ด้วยนี่คู่เท่าไหร่ครับผม
เป็นคู่หนึ่ง สองพันสี่ร้อย ครับ
คู่หนึ่งสองพันสี่คือช่วยเรื่องอะไรความสวยงามหรือว่า
ใช่ครับเพราะของเดิมมัน
เป็นยางอ่าเป็นยาง
เป็นยางเหมือนกันครับมันก็จะเปื้อนง่าย
เป็นยางอ่ะต่อไปตรงนี้ ตัวมือจับ
มือจับสับเดิมมา สามพันห้าร้อย ครับ
สามพันห้า นะครับตัวนี้ โหเรียกได้ว่าคือรถอย่างเงี้ยรายละเอียดมันเยอะทุกคนแล้วตัวรายละเอียดไอ้ตรงรายละเอียดเนี่ยตัวเสียตังค์เลยตัวต้องแบบตัวต้องเคฟล่าของมันต้องมีอ่ะ อันนี้ Forza มันสีงี้มาเลยปะตัวโลโก้
ใช่ครับสีแดงเดิมโรงงานเลยครับ
โอ้โหสวยจัดเลยอ่ะ
อ่าครอบท้ายสับเดิมพันพันห้าครับ
มาเดี๋ยวเราไล่ลงมาเลยดีกว่า นี่ตัวนี้เป็นโช้ค วาย เอส เป็นโช้คคู่ sub tank
ครับ
ตัวเดิมเป็น sub tank ป่ะครับ
ไม่ครับ
อ๋อตัวเดิมเป็นก้านธรรมดาเลย
ใช่
เหมือน X-Max เลยเนาะแล้วพอเปลี่ยนมานี่ feel เปลี่ยนปะ
ดูก็เปลี่ยนดีกว่าโช้คเดิมเยอะเลยครับเข้าโค้งดีกว่าเดิม
คือไม่ย้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
อ่ะต่อไปหูตรงนี้เยอะอ่ะอยากให้มาไล่บ้างเลยอ่ะตรงเนี้ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวตรงนี้
อันนี้จะเป็นครอบสายเบรกกับสายคอยครับ
ตรงนี้เนาะ
ครับไล่สายเบรกลงมาครับกับปั๊มล่าง
แล้วก็ที่เห็นชัดๆเนี่ยคือท่อด้วยตัวนี้ท่อเป็นของ เจ พี Racing ต้นมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับฟูไทเทครับ
full อันนี้คือ full เลย
ใช่ครับ
อยากฟังเสียงจังเลยครับอันนี้คือ full ตั้งแต่ head เลย
ใช่ครับ
โอ้โห หมื่นเจ็ด
ใช่ครับหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
โหเสียงอย่างนุ่มอ่ะ เสียงนุ่มมากทุกคน ลองเบิ้ลๆนิดนึง โอเค โหแต่เสียงแน่นมากทุกคนเสียงแน่นจริงอ่ะต่อไปสิ่งที่แบบว่าผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่มาดูเบรกตัวนี้นะฮะแบมโบ้
ครับ
ปากข้างนี้เท่าไหร่ครับผม
อ่าได้มา ห้าพัน ขาจับอีก หนึ่งพันแปดร้อย ครับ
ก็รวมเป็น หกพันแปดร้อย ประมาณนั้นนะครับ
ใช่ครับ
สวยมากตัวเออลืมถามเลยตัวโช้คตัวนี้เราได้มาเท่าไหร่ครับคู่หนึ่ง
ได้มา เจ็ดพันเก้าร้อย ครับ
เจ็ดพันเก้าร้อยป่ะโอเคเดี๋ยวเราไล่มาดูฝั่งนี้กันดีกว่า
ครับ
ครอบกรองครอบกรองอากาศอันนี้คือชิ้นเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้โดนมาเท่าไหร่ครับ
อ่าจะโดนมาทั้งชุดก็ สองพันห้าร้อย นะครับ
ตัวนี้ด้วย
ใช่ครับ
ตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับแล้วพวกแบบอันนี้ขาตั้งเดิมป่ะหรือเราเปลี่ยนมา
ขาตั้งเดิมครับ
อ๋อแต่เราไปใส่ตัว
ใช่ตัวเหยียบแป้นมา
อันนี้มา ตัวนี้แพงไหม
ไม่แพงครับทั้งเซ็ตก็ประมาณอยู่ประมาณ แปดร้อย เจ็ดร้อยเนี่ยครับ
อ๋อเจ็ดร้อยแปดร้อยนะโอ้โหคันนี้คือสวยจริงๆนะฮะทุกคนคือรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะผมข้ามตรงไหนไปก็แบบไม่รู้คือเยอะจริงๆอ่ะแต่แบบโดยรวมคือมันสวยมากทุกคนโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสรุปเลย คันนี้นะครับก็แต่งเหมือนคุมโทนด้วยเนาะ
ใช่ครับดำแดงครับ
ก็จะเป็นเออดำแดงนะฮะสวยมากนะครับใครที่มี Forza อยากจะลองแต่งก็พอจะเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้นะครับบอกเลยว่าวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับที่มาให้ผมแบบว่าได้ถ่ายในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อยากลองขับรอบตรงเนี้ย
ได้เลยครับได้ครับ
ได้นะ แต่ไม่ได้เอาหมวกมาดิอ่ะขับเบาๆแล้วกัน อุ้ย feel นั่งคือแบบ ทำไมรถมันสูงอ่ะ โห feel ดีอ่ะ พวกนี้เอากล้องมาดูนี่ดิ เหมือนขับรถไอรอนแมนอยู่อ่ะมาดูนี่ ตอนขับคือมันจะเห็นภาพนี้ทุกคนเห็นภาพนี้ สวยมาก เอาปะ เอาไหม โอ้โห สวยจัดอ่ะโอเคทุกคนงั้นสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับยังไงนะถ้าใครมีรถสวยๆนะฮะหรือว่าบิ๊กไบค์ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์รถเล็กอะไรอย่างที่แต่งแปลกๆใหม่ๆหรือแบบหายากนะทุกคนก็สามารถ กดติดตามครับได้ที่ พี ไอ เอส เอ ห้าศูนย์หนึ่งครับไม่ใช่ทักมาได้นะครับเออก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องมากเลยนะครับที่ให้มาถ่ายในวันนี้นะครับแล้วก็
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ